สวัสดีครับ เรื่องราวของผมเกิดขึ้นตอนที่ผมเป็นกู้ภัย ซึ่งเป็นงานที่ผมอยากทำ แล้วก็ชอบมาตั้งแต่เด็กๆ แต่จากการที่ได้ทำสิ่งนั้น มันได้ทำให้ผมรับรู้ว่า ถ้าหากคนจิตใจไม่เข้มแข็ง ไม่มีจิตสาธารณะมากพอ แล้วได้เผลอกระทำบางอย่าง แบบที่ไม่สมควรจะทำ มันจะทำให้สิ่งเหล่านั้น ย้อนกลับมาอย่างสยองขวัญ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เรื่องราวของผมเกิดขึ้นตอนที่ผมเป็นกู้ภัย ที่กำลังอยู่ในช่วงฝึกหัด ซึ่งในตอนนั้นผมเพิ่งมาทำงานได้ไม่นาน แล้วเคสส่วนมากที่เจอ ก็มักจะเป็นเคสง่ายๆ อย่างเช่นรถชนกันไม่กี่คัน ไปช่วยชาวบ้านจับงู ไปช่วยผู้สูงอายุเป็นลม แล้วเคสไหนที่มีผู้เสียชีวิตส่วนมากก็จะไปแบบเฉยๆ เพียงแค่เข้าไปห่อผ้า แล้วก็พาขึ้นรถกลับมา จนมันก็มีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันที่ผมมาทำงาน แล้วก็นั่งอยู่ที่ศูนย์ตามปกติ แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในช่วงเวลาประมาณห้าทุ่ม ก็ได้มีการรับแจ้งเหตุเข้ามา ว่าเกิดอุบัติเหตุขนาดใหญ่ มีรถพ่วงสิบแปดล้อผ่าไฟแดง ไปชนเข้ากับรถที่มาอีกทางแล้วในเหตุการณ์นั้น น่าจะมีผู้บาดเจ็บ รวมถึงผู้เสียชีวิตหลายคน ทางศูนย์ที่แจ้งมาก็เลยบอกว่า อยากให้ทุกคนไปช่วยกัน โดยที่ไม่แบ่งแยกสังกัด แล้วก็ให้รีบไปถึงที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุด วันนั้นผมก็นั่งรถไปกับพี่ๆ โดยที่แซงซ้ายแซงขวาไปตลอดทางจนประมาณสิบห้านาทีก็ถึง และคุณผู้ฟังครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้น มันได้ทำให้ผมขนลุกมาก ผมเห็นรถพ่วงสิบแปดล้อคันใหญ่ ที่ถูกกล่าวอ้างว่าผ่าไฟแดง ได้ชนเข้ากับรถที่มาทางตรง แล้วก็เสียหลักไปทับรถอีกฝั่งหนึ่ง จนทำให้รถเป็นสิบคันพังยับ ทุกอย่างวินาศสันตโร มากกว่าทุกครั้งที่ผมเคยเห็นมาและเมื่อผมลงไป ผมก็พบว่ามันมีทั้งเสียงคนร้องไห้ มีคนนอนบาดเจ็บบนพื้นถนน บางคนก็พยายามปั๊มหัวใจกันเอง แล้วจากที่ประเมินคร่าวๆ มองดูด้วยสายตา ผมก็คิดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่าห้าราย ส่วนผู้บาดเจ็บก็น่าจะมีไม่ต่ำกว่าสิบราย เมื่อเห็นแบบนั้น ผมเอามือกุมหัวเลยครับ เพราะไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน ทั้งรถมอเตอร์ไซค์ถูกทับ ทั้งรถยนต์ที่ถูกชน จนมันทำให้ผมขาอ่อน แล้วด้วยความที่เป็นมือใหม่ เพิ่งมาทำงานได้ไม่นาน เมื่อได้กลิ่นคาวเลือด ได้รู้สึกถึงไอร้อน แล้วก็ควันจากรถบนถนน คือผมบอกไม่ถูกเลยครับ ผมรู้สึกคลื่นไส้ ตาลายเวียนหัวไปหมด จนไม่อยากจะเดินเข้าไปอีกแล้ว โอ้ย เวียนหัวว่ะ ไม่ไหวแล้ว จะอ้วก โคตรเหม็นคาวเลย ในห้วงความรู้สึกตอนนั้น หลังจากที่เดินไปได้ครึ่งทาง ผมรู้สึกอยากจะอ้วก เลยอยากจะเดินหนีกลับออกมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ในตอนนั้น ในจังหวะที่ผมกำลังเดินออกมา ผมได้เดินผ่านรถกระบะคันหนึ่ง แล้วผมก็ได้เห็นว่า คนในรถกระบะคันนั้น น่าจะบาดเจ็บสาหัส ผมเห็นผู้ชายที่นั่งอยู่ฝั่งคนนั่ง พยายามยกมือขอให้ช่วย แต่แล้วก็ปรากฏว่า ทันทีที่เขายกมือขึ้นมา ผมก็ได้เห็นว่า ตั้งแต่ข้อศอกลงไปถึงมือ มันได้เละไปทั้งหมด ลักษณะเหมือนกับหน่อไม้ถูกทุบ คือผมเดาว่า เขาน่าจะเปิดกระจกสูบบุหรี่ แล้วก็ถูกชนเข้าพอดี ผมเห็นว่าเลือดเขาไหล หยดลงไปที่ตักตัวเอง แบบที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ผมก็เลยรีบเดินเข้าไป แต่แล้วผมก็พบว่าที่หน้าของเขาก็มีแต่เลือด เข็มขัดไม่ได้ถูกคาด แล้วหน้าอกเขาก็ยุบจากการถูกกระแทก มีอาการหายใจติดขัด เป็นเสียงดังฟืดยาวๆ แล้วที่นั่งข้างๆ ก็มีชายวัยกลางคนนั่งอยู่อีกคน น่าจะอายุประมาณห้าสิบกลางๆ ซึ่งผมก็คิดว่าเขาน่าจะเสียชีวิต เพราะเขาแน่นิ่งไปแล้ว ถึงจุดนั้น ผมรับไม่ไหวแล้วครับ กับภาพทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า แล้วผมก็ไม่รู้ว่ากับคนที่อาการหนักขนาดนั้น ผมจะไปช่วยอะไรเขาได้ทำให้ในตอนนั้นเอง ความคิดก็ผุดขึ้นมาเลยว่า ผมจะช่างแม่งแล้ว สุดแล้วแต่เวรแต่กรรมที่ทำมา กรรมใครก็กรรมมัน แล้วชาติที่แล้ว เขาคงทำกรรมมาไม่ดี ก็เลยต้องมาชดใช้ทำให้หลังจากนั้น ผมก็เลยหันหลัง แล้วก็ค่อยๆเดินหนีออกมา สิ่งที่ผมคิดตอนนั้น ผมคิดว่าน่าจะอีกสัก ห้าถึงสิบ นาที เดี๋ยวเขาก็คงขาดใจ ผมก็เลยเดินออกมาโบกรถ เพื่ออำนวยความสะดวก ให้พี่ๆทีมอื่นเข้ามาเติม สุดท้ายจากเหตุการณ์นั้น กว่าจะเคลียร์ทุกอย่างเสร็จ ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง แล้วตอนที่ลากรถออก พี่คนหนึ่งก็ถามว่า ใครมีถุงทรายอยู่ที่รถบ้างไหม แต่ก็ปรากฏว่าไม่มีใครมี เขาก็เลยหันมาหาผม แล้วก็น้องๆอีก สองถึงสาม คน ให้ไปช่วยตักดินข้างถนนมา จนเมื่อตักมาได้ประมาณถุงหนึ่ง พี่เขาก็ให้ไปเทตามกองเลือด แล้วก็ให้เอาพลั่วคลุกเลือดกับดิน เพื่อซับเอาสิ่งไม่ดีออก แล้วหลังจากนั้น พวกเราก็ช่วยกันตักออกไป แล้วก็ไปใส่ไว้ตามโคนต้นไม้ หลังจากนั้น เหตุการณ์ในคืนนั้นก็จบไป แล้วก็กลับมาถึงศูนย์ตอนเช้ามืด และเมื่อกลับมาถึง ผมก็แอบงีบ กะจะนอนพักจนถึงเช้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากที่ผมนอนไป พี่บางคนก็แยกย้ายกันกลับ จนกระทั่งเหลืออยู่ไม่กี่คน ก็ปรากฏว่า ผมก็เริ่มได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างนอก แล้วด้วยความงง คิดว่ามีเหตุเกิดขึ้นซ้ำซ้อน ผมก็เลยลุกขึ้นมา แล้วก็เปิดออกมาด้วยความงัวเงีย และคุณผู้ฟังครับ ในวินาทีนั้น คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ผมเห็นผู้ชายเสื้อขาวคนหนึ่ง อยู่ในสภาพแขนซ้ายห้อย หน้าอกยุบลงไปครึ่งหนึ่ง มีเลือดออกอยู่ตามหน้า กำลังนั่งอยู่บนหลังคารถปิกอัพ ซึ่งภาพที่เห็นนั้น มันทำให้ผมตกใจมาก เพราะมันเป็นภาพที่คุ้นตา เหมือนกับเพิ่งเคยเห็นมาเมื่อไม่นาน ผมก็เลยพยายามตั้งสติ แล้วก็เดินหนีกลับเข้ามา ผมยอมรับเลยครับ ว่าผมรู้สึกกลัวมาก แต่ก็พยายามตั้งใจ ค่อยๆมองกลับออกไปอีกที แต่ผมก็พบว่า เขาได้หายไปแล้ว จนเมื่อเช้ามา ผมก็ยังไม่รู้ครับ ว่าเมื่อคืนผมตาฝาด หรือว่าผมเห็นสิ่งนั้นจริงๆ แต่คุณผู้ฟังครับ ในตอนที่ผมเดินออกมา ผมก็ได้เห็นว่า บนหลังคารถมีคราบเลือด เหมือนกับเป็นรอยนั่ง แล้วก็มีมือข้างหนึ่งเท้าลงมา และด้วยความตกใจ ผมก็เลยรีบเอาผ้าเช็ด โดยที่ไม่ได้บอกใคร วันนั้นก็ผ่านไปครับ จนมาถึงอีกวัน ผมก็พยายามลืม เพื่อที่จะทำงานต่อ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น ในขณะที่พวกเรานั่งอยู่ด้วยกัน ก็ปรากฏว่า มีคนแจ้งเหตุเข้ามา ว่ามีคนชราป่วยหนัก แล้วแกเกิดคิดสั้น พยายามจะจากโลกนี้ไป ตอนนั้นพวกเราก็รีบไปกัน และเมื่อไปถึง ก็เห็นว่าลูกหลานเขายืนร้องไห้ แล้วก็ชี้ทางให้เข้าไปในบ้าน และเมื่อเปิดเข้าไป ผมก็เห็นเต็มๆเลยครับ ว่าเป็นคุณตาคนหนึ่ง ที่ตัวค่อนข้างมีน้ำหนัก อายุน่าจะประมาณสักเจ็ดสิบ ได้เอาเข็มขัดแขวนคอ แล้วก็ห้อยอยู่ที่ราวบันได ซึ่งกับศพนี้ แม้จะรู้สึกสยองขวัญ แต่ด้วยความที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆ ก็เลยยังไม่มีกลิ่น แล้วหลังจากนั้น พวกเราก็รอตำรวจมา แล้วพอเขามาถ่ายรูป ทำกระบวนการทุกอย่างเสร็จ พวกเราก็ช่วยกันอุ้มเขาลง แล้วก็ห่อผ้า เพื่อที่จะยกเขาออกมา แต่ในตอนนั้นเองครับ ในขณะที่ผมกำลังทำงาน ผมก็เหลือบไปเห็นเหมือนกับว่า มีคนคนหนึ่ง กวักมือเรียกผมออกไปหลังบ้าน แต่ก็มีท่าทางแปลกๆเหมือนกับคนไม่มีแรง ผมก็เลยคิดว่า เขาน่าจะขอความช่วยเหลือ หรือให้ไปดูอะไรบางอย่าง ผมก็เลยจะรีบเดินออกไป เฮ้ย ไปไหน มึงจะไปไหนวะ โอ๊ย พี่ เจ็บครับ พอดีผมเห็นคนกวักมือเรียก เลยคิดว่าน่าจะเป็นญาติคนตาย เขาจะให้ผมเดินไปดูอะไรบางอย่าง แต่คุณผู้ฟังครับ ในตอนนั้น ในขณะที่ผมกำลังจะเดินออกไป พี่คนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้วยกัน เขาก็เอาแขนมาล็อกคอทันที แล้วก็ถามว่าผมจะไปไหน ผมก็เลยบอกเขาไปว่า ผมเห็นคนกวักมือเรียก น่าจะเป็นญาติของผู้วายชน แต่พี่เขาก็บอกว่า มึงไม่ต้องไป มึงกลับไปที่รถเลย แล้วเดี๋ยวที่เหลือ พวกกูจัดการต่อให้เอง ตอนนั้นผมก็งงมาก แต่ก็เดินกลับมาที่รถ จนสักพัก ถึงตอนที่พี่เขาเดินกลับออกมา พี่เขาก็พูดกับผมว่า มึงรู้อะไรไหม ที่กูล็อกคอมึง ไม่ให้มึงเดินออกไป เพราะไอ้คนที่กำลังกวักมือเรียก มันไม่ใช่คน ผมขนลุกเลยครับ แล้วพี่เขาก็เลยบอกอีกว่า พี่เขาเห็นมาตั้งนานแล้ว แล้วเขาน่าจะเอาผมไปให้ได้ คือจ้องมองผมตั้งแต่เดินเข้ามา แล้วก็หันหัวตามผมตลอด เป็นผู้ชายใส่เสื้อสีขาว ใบหน้ามีแต่เลือด หน้าอกยุบลงไปครึ่งหนึ่ง แล้วแขนก็ค่อนข้างเละ แต่เขาคิดว่าผมไม่เห็น เขาก็เลยเงียบ แต่ก็คอยจับตาดูอยู่ จนอีกวันผ่านไป เมื่อมาถึงตอนเย็น ผมก็มาทำงานที่ศูนย์เหมือนเดิม แต่ในวันนั้น อุบัติเหตุที่ศูนย์ค่อนข้างเงียบ บวกกับผมมีอาการไข้ขึ้น ผมก็เลยขอลากลับห้อง ซึ่งพี่เขาก็อนุญาต แต่พี่เขาก็บอกว่า ยังไงอยากให้เปิดมือถือไว้หน่อย เพราะเผื่อว่ามีเคสหนักจริงๆ แล้วต้องการคนช่วย จะได้โทรตามให้มาช่วยกัน ได้ครับพี่ งั้นเดี๋ยวผมขอกลับไปนอนพักสักแป๊บ แล้วถ้าดึกๆ ถ้ามีเคส หรือมีเคสหนักยังไง เดี๋ยวผมตามออกไปช่วยครับ ผมก็โอเคครับ วันนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมา และเมื่อกลับมาถึงห้อง ที่เช่าอยู่บนชั้นสาม ก็ปรากฏว่า ตอนที่ผมกำลังเดินเข้าไป ผมได้เห็นอะไรก็ไม่รู้ครับ ลักษณะเป็นผ้าสีขาวๆ มาตกอยู่หน้าประตูห้อง ซึ่งผมก็คิดว่า อาจจะมีใครซักผ้าข้างล่าง แล้วตอนเดินกลับขึ้นมา อาจจะเผลอทำตก แล้วก็ลืมทิ้งเอาไว้ ผมก็เลยเดินไปจับ แล้วก็หยิบขึ้นมาดู แต่คุณผู้ฟังครับ ในวินาทีนั้น ผมก็ถึงกับแทบช็อก แล้วก็โยนทิ้งกลับไปบนทางเดิน เพราะว่าผ้าผืนนั้น มันเป็นผ้าดิบที่ใช้ห่อศพ ไม่ใช่เสื้อผ้าของคนทั่วไป ผมอึ้งเลยครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ได้แต่ยืนจ้องมองอยู่แบบนั้น แต่จนสักพัก หลังจากที่ตั้งสติได้ ผมก็เลยเดินไปหยิบขึ้นมา ซึ่งมันก็เป็นผ้าห่อศพจริงๆ ทำให้หลังจากนั้น ผมก็เลยเอาไปวางไว้ที่ห้องทิ้งขยะ แล้วก็เดินกลับเข้ามาในห้อง ในคืนนั้นผมก็รู้สึกว่า ผมเริ่มจะไม่ไหวแล้ว มันเริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น แต่ผมก็พยายามสะกดตัวเอง พยายามไม่ให้คิดมาก ก่อนจะกินยาพาราไปสองเม็ด เตรียมตัวที่จะนอน แล้วผมก็นอนหลับไป จนเวลาก็ผ่านไปครับ น่าจะประมาณสักครึ่งคืน แล้วอยู่ๆ ผมก็รู้สึกร้อนมาก ร้อนจนเหงื่อท่วมไปหมด หลังเปียกไปถึงที่นอน คือยาพาราน่าจะออกฤทธิ์ ผมก็เลยลุกขึ้นมา กะว่าจะเปิดพัดลมเพิ่มอีกหนึ่งเบอร์ แต่คุณผู้ฟังครับ ในจังหวะนั้นก็ปรากฏว่า มีโทรศัพท์โทรเข้ามาที่เครื่องของผม และเมื่อผมรับ ผมก็พบว่า พี่ที่อยู่ที่ศูนย์โทรมา แล้วก็ถามว่าผมไหวหรือไม่ ถ้าไหวก็ให้รีบมาด่วนเลย เพราะตอนนี้มีเหตุใหญ่ เกิดอุบัติเหตุระหว่างรถหลายคัน และด้วยความที่ผม เข้านอนมาตั้งแต่หนึ่งทุ่ม คือนอนมาแล้วหลายชั่วโมง แม้จะยังพอมีไข้อยู่บ้าง แต่ด้วยความที่กลัวพี่เขาว่า ผมก็เลยตัดสินใจ ว่าจะออกไปช่วยพี่เขา ถึงตอนนั้น ผมก็รีบคว้าเสื้อมาใส่ กับกางเกงขายาวตัวหนึ่ง แล้วก็รีบขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไป และหลังจากที่ขี่ไปเรื่อยๆ ก่อนจะถึงศูนย์ประมาณสักสามกิโล ผมก็ได้เห็นว่าที่บริเวณทั้งสองข้างทาง มีแสงไฟสว่างวาบอยู่หลายดวง คือน่าจะเป็นรถของพวกพี่ๆ แล้วหลังจากนั้น ผมก็เห็นรถพ่วงอีกแล้ว คือน่าจะเป็นเหตุคล้ายๆเดิม แล้วก็มีคนถูกชนเละเหมือนเดิม ตอนนั้นผมเลยรีบเข้าไป คือกะว่าผมจะไม่กลัวแบบเดิมอีกแล้ว แล้วด้วยความที่ตอนนั้น ผมเพิ่งจะขี่รถมาจากห้อง ผมก็เลยไม่มีวอ ไม่มีอุปกรณ์สื่อสารกับพี่ๆ ผมก็เลยกะว่า เดี๋ยวผมจะลุยเข้าไปเลย ไปช่วยเอาหน้างานอีกที และด้วยความที่เหตุนี้ เป็นเหตุที่เกิดดึกมาก แล้วไม่ใช่จุดที่เป็นสี่แยก บรรยากาศก็เลยค่อนข้างเงียบ รถที่วิ่งผ่านไปมาก็น้อย อากาศก็ค่อนข้างเย็น และเมื่อผมเดินเข้าไปใกล้ จากที่ผมคิดว่า วันนี้ผมจะไม่กลัว แต่ผมก็ต้องขนลุก จนแทบจะล้มลงไปนั่ง เมื่อได้เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า สิ่งที่ผมเห็นครับ ผมได้เห็นตัวแม่ของรถพ่วง ในช่วงบริเวณล้อคู่หลัง ได้ทับคนคนหนึ่งอยู่ คืออยู่ในสภาพที่สยองมาก จนแทบไม่ต่างจากหมูบด และหลังจากนั้น เมื่อผมตั้งสติได้ ผมก็เลยวิ่งไปหาถุงดำที่อยู่หลังรถมูลนิธิคันหนึ่ง และเมื่อหยิบมา ผมก็ใส่ถุงมือยาง แล้วก็กะว่า ผมจะโกยชิ้นเนื้อบางส่วน ใส่ถุงไว้รอพี่คนอื่น แต่ในจังหวะนั้น หลังจากที่ผมโกยไปได้ประมาณสองกำมือ ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า ผมควรจะยืนยันตัวตนก่อน แล้วสภาพตอนนั้นก็คือ เขาถูกล้อคู่หลังทับ โดยที่ฝั่งขาอยู่ด้านนอก ฝั่งศีรษะอยู่ด้านใน ผมก็เลยมุดเข้าไป กะว่าจะถ่ายรูป เพื่อส่งให้เจ้าหน้าที่คนอื่น แต่คุณผู้ฟังครับ ในวินาทีนั้น หลังจากที่ผมมุดเข้าไป แล้วเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มันก็ทำเอาผมแทบบ้า จนไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เมื่อผมได้เห็นว่า หน้าของคนที่ถูกรถพ่วงทับ มันก็คือหน้าของผมเอง ใช่แล้วครับ ผมเห็นว่าตัวของผมเป็นคนที่เกิดอุบัติเหตุ และด้วยความตกใจ ผมก็เลยพุ่งตัวออกมา แล้วในจังหวะนั้น มันก็ได้เกิดเหตุที่ว่า มีรถพ่วงอีกคันวิ่งมาพอดี โดยที่มาจากทางด้านหลัง แล้วก็น่าจะไม่ทันสังเกต และเมื่อมาถึงจุดที่เกิดเหตุ เขาก็หักหลบทันที และคุณผู้ฟังครับ ทันทีที่เขาหักหลบ แล้วผมพุ่งตัวออกมา รถพ่วงที่วิ่งมาคันนั้น ก็ชนเข้ากับตัวของผม แล้วก็ทับร่างของผมทันที จากสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้น ภาพทุกอย่างมันเร็วมากครับ ผมไม่ได้เห็นเป็นภาพสโลว์ หรือเกิดขึ้นช้าๆแบบที่คนอื่นเขาว่ากัน คือเพียงแค่พริบตาเดียว เมื่อผมรู้สึกตัวอีกที ผมก็พบว่า ทุกอย่างน่าจะพังทลายหมด ความฝันทุกสิ่งทุกอย่าง มันน่าจะจบหมดแล้ว เพราะผมได้พบว่า ผมนอนอยู่ใต้เครื่องรถพ่วง โดยที่เพลายังหมุนอยู่ มีไอร้อนตีออกมา แล้วแขนกับขาของผม โดยเฉพาะช่วงล่าง มันได้ถูกทับจนขาด จนไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว ผมร้องไห้ออกมา พยายามขอให้ตัวเองรอด แล้วก็กระเถิบออกมาเรื่อยๆ จนศีรษะโผล่ออกมาได้ช่วงหนึ่ง คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ผมได้เห็นอะไร คือผมได้เห็นผู้ชายคนหนึ่ง เป็นผู้ชายเสื้อขาว ที่แขนซ้ายแหลกละเอียด หน้าอกยุบ แล้วก็มีเลือดเต็มหน้า เขามายืนมองผมอยู่ คือมองแล้วก็หัวเราะ แสยะยิ้มด้วยความสะใจ ทำให้ในวินาทีนั้น ผมรู้ตัวเลยครับ ว่าผมคงจะไม่รอด เขามาเอาคืนแล้ว แล้วชีวิตของผม ก็คงจะจบสิ้นวันนี้ หลังจากนั้นผมก็ไปเลยครับ ผมรู้สึกเหมือนกับว่าเดินทางไกล คือมันเหมือนกับเดินไปเรื่อยๆ เดินไปแบบไม่มีสิ้นสุด แล้วผมก็เดินอยู่แบบนั้นเป็นปีๆ ความรู้สึกมันเหมือนนานมาก แล้วหลังจากนั้น ผมก็ไปอยู่บนรถไฟ ลักษณะเป็นรถไฟเก่าๆ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เดินเข้ามา ก่อนที่จะถามกับผมว่า ผมมีตั๋วหรือไม่ ผมก็เลยบอกกับเขาไปว่า ผมไม่มี แล้วพอบอกไปแบบนั้น เพียงแค่แวบเดียว เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า ถ้าไม่มีก็กลับไป และในวินาทีนั้น ผมรู้สึกใจหายวูบ เหมือนกับตอนเล่นรถไฟเหาะ แล้วผมก็มาฟื้นอีกที ก่อนที่จะพบว่า ผมรถล้มอยู่หน้าวัด โดยที่คางแตก สะโพกหัก แล้วก็ลุกขึ้นมาเดินเองไม่ได้ ผมปวดมากครับ จนน้ำตาไหลออกมาเอง โดยเฉพาะขาด้านล่าง ที่ปวดจนรู้สึกว่าจะตาย แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ยังรู้สึกดีใจมาก เพราะนั่นก็หมายความว่า ผมยังมีขา แล้วแขนก็ยังอยู่ครบ ผมก็นอนร้องไห้ จนกระทั่งรถพยาบาลมา แล้วก็พาผมไปรักษา และพอหลังจากที่อาการดีขึ้น พอเริ่มพูดคุยได้ พี่เขาก็เลยถามว่า คืนนั้นผมออกมาทำไม แล้วกำลังจะไปไหน ไหนบอกว่าไม่สบาย แล้วจะกลับไปนอนพักอยู่ที่ห้อง อ้าว ผมก็จะออกไปช่วยพวกพี่ทำงานไง วันนั้นมีพี่คนหนึ่งโทรมา บอกว่ามีเหตุใหญ่ แล้วก็อยากให้ผมออกไปช่วย หืม เหตุใหญ่อะไรของเองวะ วันนั้นไม่มีเหตุอะไรเลย แล้วใครโทรหาเอง ให้เองออกไปช่วยใคร เพียงเท่านั้นแหละครับ ผมก็แทบช็อกอีกครั้ง เมื่อพี่ทุกคนยืนยันว่า คืนวันนั้นไม่มีเหตุ แล้วก็ไม่มีใครโทรหาผมเลย ผมก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู แต่หน้าจอก็แตก พี่เขาก็เลยเอาไปซ่อม และเมื่อกู้กลับมาได้ พวกเราก็พบว่า เบอร์เบอร์นั้น มันโทรกลับไปไม่ได้ แล้วก็ขึ้นว่าเบอร์ไม่รู้จัก สรุปจากเหตุการณ์นั้น ก็ต้องยอมรับความจริงที่ว่า ไม่มีพี่คนไหน ที่โทรตามผมเลย เพราะคืนนั้นไม่มีเหตุ แล้วตัวของผม อาจจะถูกสิ่งลี้ลับ ที่ผมทิ้งให้เขาตาย ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุใหญ่ แล้วผมไม่ได้ช่วยเขา คือเขาคนนั้น น่าจะเรียกผมออกไปแก้แค้น ให้ผมไปเจอกับความทรมาน แต่ก็ยังโชคดีที่ว่า เขายังปราณี เขาไม่ได้เอาผมถึงตาย ผมไม่ได้ถูกรถพ่วงทับจริงๆ แต่กลับไปชนเข้ากับประตูวัด แล้วผมก็ได้รู้อีกอย่างหนึ่งว่า ประตูวัดที่ผมไปชน เป็นวัดที่กำลังจัดงานศพ ของผู้ชายเสื้อขาวคนนั้น แล้วก็อยู่ห่างจากห้องของผม ไปประมาณเกือบสามสิบกิโล คือผมไม่รู้จริงๆว่า ผมไปประสบเหตุตรงนั้นได้อย่างไร เพราะเท่าที่จำได้ ผมกำลังขี่รถไปศูนย์ แล้วก็เกือบจะถึงอยู่แล้ว หลังจากนั้น เมื่อผมหายกลับมา ผมไม่เอาอีกแล้วครับ กับงานอาสากู้ภัย เพราะจิตใจผมไม่แข็งพอ ผมก็เลยลาออก แล้วก็เปลี่ยนไปทำอาชีพอื่น ส่วนผ้าห่อศพ ที่ผมเคยเจออยู่หน้าห้อง อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า มันเป็นของใคร แล้วมาอยู่หน้าห้องของผมได้อย่างไร หรืออาจจะเป็นเพราะในวันนั้น วันที่เกิดเหตุใหญ่ ตอนที่ผมไปเจอผู้ชายเสื้อขาว แล้วผมถือผ้าดิบอยู่พอดี และเมื่อมั่นใจว่า เขาน่าจะไม่รอดแน่ๆ ทำให้ก่อนที่จะเดินออกมา ผมได้วางผ้าดิบห่อศพ ไว้ที่ข้างประตูรถของเขา ตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่ตาย เพื่อจะเตรียมให้คนอื่นมาเก็บศพ เขาก็เลยน่าจะแค้น จากที่ผมกระทำแบบนั้น